มาแล้วจ้า ขอโทษที่ล่าช้านะคะ แต่ในที่สุดเราก็ได้ผู้ชนะในการประกวด Spooky Fan Art ปี 2023 แล้ว เย้ น้องที่เข้ารอบ 10 คนในสายตาพี่และทีมงานสวยเท่ากันหมดนะคะ จริงๆ แล้วต้องเป็นผู้ชนะทั้ง 10 คนเลย แต่ในที่สุดเราก็จำเป็นต้องจัดอันดับเพื่อให้ของรางวัลค่ะ แล้วในปี 2024 นี้พี่จะหาวิธีตัดสินและวิธีให้ของรางวัลที่ดีขึ้นนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยจ้า รางวัลที่ 1 ได้รับ Samsung Galaxy Tab A7 Lite จากช่อง Spooky TV ได้แก่ อันปาก้าอุกะอุกะ แจ้งรับของรางวัลได้ที่ข้อความเพจเลยจ้า รางวัลที่ 2 จนถึง 7 ได้รับ XP Pen Deco 01 V2 หรือแว่น Ophtus ได้แก่ คาราเมลลอน ไมมิน คารุมะ โฟกัส ออน และฟางชนิดาภาค่ะ โดยที่คาราเมลลอน ไมมิน และคารุมะจะได้เลือกก่อนตามลำดับนะคะ ว่าจะเอา XP Pen หรือแว่น Ophtus และรางวัลที่ 8 ถึง 10 ได้รับรางวัล XP Pen Deco Fun S ได้แก่ อันไลเลต นอเตส และข้าวปั้นค่ะ ต้องขอขอบคุณน้อง ๆ ทุกคนที่เข้าร่วมการประกวดด้วยนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็เริ่มส่งกันได้แล้วนะคะ fan art ของช่อง Spooky TV วาดในลายเส้นของตัวเองนะคะ ใครที่ใช้การรับเส้นมาอาจจะได้ลงรูปหลังคลิป แต่จะไม่ได้ของรางวัลปลายปีนะคะ แล้วปีนี้จะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะคะ แล้วถ้าพี่ว่างจะทำคลิป How to การวาดรูปตามคำเรียกร้องให้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนของรางวัลคือ XP Pen และแว่น Ophtus ที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆ นี้ขึ้นมาได้ และที่ขาดไม่ได้ก็คือสมาชิกทุกคนของช่องเราที่ติดตามกันมาตลอดค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับการประกวด fan art ปี 2024 นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า